น็อตวิศรุตโพสต์ภาพกลุ่มร่วมเฟรมกับเพื่อนๆ แคปชั่นชี้เป้า คนไหนกำลังจะมีลูกสาว สร้างความเซอร์ไพรส์ได้ร่วมยินดีให้กับแฟนๆกันอย่างยกใหญ่ไปแล้วสำหรับนางเอกสาวชมพู่อารยาที่เพิ่งจะประกาศข่าวดีไปว่า ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง มาเป็นน้องให้กับสายฟ้าพายุได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดทางด้านสามีหนุ่มน็อตวิศรุตก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับกลุ่มเพื่อนๆ ผู้ชายด้วยรอยยิ้มสดใสกันทั้งแก๊ง พร้อมเขียนแคปชั่นชี้เป้าไว้แบบสุดๆว่าคนไหนกำลังจะมีลูกสาวเอาปากกามาวง งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ เพราะจากที่เห็นคุณพ่อเขียนแคปชั่นแล้ว หลายคนก็เชื่อเลยว่าคนที่ถูกวางปากกาวงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นคนที่ยืนอยู่ตรงกลาง ซึ่งก็คือน็อตวิศรุตนั่นเองนะจ้า ขอขอบคุณภาพน็อตวิศรุตชมพู่อารยาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ